ออกแกนออกแกนออกแกนนึกขึ้น นายกอกินข้าวกับ
ทำกระเบื้อง
นายขอกินข้าวกับ
พลาสติก
นายคอกิน
ทำกาไก่
วันหนึ่งนายกชวนนายขอและนายคอกินข้าว เกิดอะไรขึ้น นายกอยาก
ทำลายบ้าน
นายขอและนายคอมาช่วย นายคอไม่อยู่บ้าน
มึงไม่รอดไอ้สัตว์
ไม่ต้องมีนายคอ นายกอมี
กูมีสองหี
นายขอเก่งขนมนายคอเก่งศิลปะปรึกษากันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์
เอ็ม อาร์ อี ทหารสหรัฐนะฮะ
นางจอมีสวน
ทุเรียนราคาถูก
คุยกัน
ทำอะไรล่ะ
เกิดการผลิตน้ำมันใบ
ทุเรียน
เหลือแกลบกลับไปให้นายกอขอคอทำเป็นปุ๋ย
พลาสติก
เพาะพันไม้แต่งแจกจ่ายช่วยกันปลูกเป็นป่า
ทุเรียนทหารสหรัฐนะฮะ
มันใหญ่แล้วรูแม่งหลวมโครกไอ้เหี้ยทำไง
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้
เกิดหีแม่งเบ้อเลอเท่ากับชามกาไก่ว่าไง
จะเป็นไปได้ อยู่ที่ทุกคนในชุมชน
ดับเบิลหี